ท่องตำนานไปกับอริชัย วิญญาณมารายงานตัวกับหลวงพ่อจรัล กราบขอขมากรรม ที่ทางช่องขอใช้เสียงแทนหลวงพ่อจรัลกราบขอขมากรรมมาณที่นี้ ในวันหนึ่งเมื่อหลวงพ่อเทศนาธรรมจบ ท่านก็ได้เล่าต่อว่า อาตมามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอยู่สักเรื่องหนึ่ง จะขอเล่าถึงประวัติของเขาสักนิดหน่อยนะ เขาเป็นคนจังหวัดพะเยา มีพี่น้องร่วมท้องกันสี่คน ตัวเขาเองเป็นคนที่สอง ในเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ระหว่างที่เขากำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยครูเชียงราย ก็ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนนักศึกษา มาเข้าค่ายพัฒนาจิตใจ ที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จัดโดยสภายุวพุทธิกะสมาคมแห่งชาติ มีผู้แทนนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ มาเข้าค่ายเจ็ดวัน มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เขาปฏิบัติได้ดีมาก ไม่ดื่มเหล้า บุหรี่ไม่สูบ เป็นคนที่ไม่ข้องแวะกับอบายมุขเลย ตัวเขาเองมีแฟนเป็นคนจังหวัดเดียวกัน เขารักกันมาก เมื่อเรียนจบแล้ว ตัวเขาเองก็สอบบรรจุได้เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยครูเชียงราย ส่วนแฟนของเขาก็เรียนจบปวส ได้ทำงานที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดพะเยา ต่อมาได้มีโครงการอบรมธรรมที่วัดอัมพวันขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาได้ไปชวนแฟนสาวว่า ที่วัดอัมพวันมีจัดอบรมธรรม เราไปร่วมกันดีไหม ฝ่ายแฟนสาวก็หันมาบอกกับเขาด้วยสีหน้าที่เบื่อหน่าย แล้วก็พูดว่า
คุณไปก่อนเถอะ เอาไว้ฉันแก่คราวคุณย่าคุณยายเสียก่อน แล้วฉันจะไปกับคุณ
เธอตอบเขาด้วยกริยาที่เฉยเมย แล้วเดินหันหลังกลับไป เมื่อแฟนสาวไม่ไปด้วย เขาก็บอกกับแฟนสาวว่า งั้นไม่เป็นไร ผมไปคนเดียวก็ได้ เขาจึงจัดเตรียมเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวใส่กระเป๋าเป้ ด้วยความตั้งใจว่า จะไปแน่นอน ด้วยใจศรัทธาร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นั่นเอง อาตมาก็เห็นเขาเดินถือกระเป๋าเป้มาสองใบ เมื่อมาถึง เขาก็วางกระเป๋าลง แล้วก็ก้มลงกราบอาตมา อาตมาก็ถามเขาว่าอ้าว มาอย่างไรกันเนี่ยมาอบรมครับ อ้าว มาอบรมอะไรมันยังไม่ถึงเวลานี่นา มันอีกตั้งหลายวัน เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นานี่เพิ่งจะวันที่สิบหกตุลาคมเอง เออแล้วมาได้ยังไง เขาก็เลยรายงานตัวว่ากระผมวิโรจน์ครับหลวงพ่อจำผมได้ไหมครับ อ๋อจำได้ครับคล้ายครับคลา ที่ผมมาอบรมในครั้งก่อน ผมนั่งเจริญสติปัฏฐานสี่ นั่งได้น้อย แต่ผมก็กลับไปนั่งต่อที่บ้าน ผมสนใจมากครับ ก็เลยมาขออบรมต่อ แล้วผมก็อุตส่าห์ไปชวนแฟนมาด้วยแต่เขาไม่มา ผมก็เลยต้องมาคนเดียวครับ แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ต่อให้ฟังว่า เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ โดยที่มีแฟนซ้อนท้ายไปด้วย ในระหว่างทางได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ถูกรถชนเละ ตอนนี้ผมได้เสียชีวิตแล้ว หลวงพ่อจรัลก็เลยแทรกขึ้นมาว่า เอออาตมาขอแทรกตรงนี้หน่อยนะ ที่บอกว่าเสียชีวิตอยู่กลางถนนรถชนน่ะ แล้ววิญญาณอยู่ตรงนั้นน่ะเออมันก็ไม่จริงเสมอไปนะ คนที่จะอยู่เฝ้าตามถนนหนทาง ก็คือพวกสัมภเวสีไม่มีสติ คนที่ไม่ได้ฝึกอะไรเอาไว้ ตายที่ไหนแล้วก็มักที่จะหาที่อยู่ไม่ได้ ไม่ได้สร้างกุศลเอาไว้ เรียกว่าสัมภเวสี ผมไม่ใช่สัมภเวสี ผมพอดีถูกรถชนเสียชีวิต แล้วผมก็ รีบมาก่อน ผมเตรียมของมาพร้อมแล้ว เออแล้วเอาศพตั้งไว้ที่ไหน แล้วแฟนคุณน่ะอยู่ที่ไหน อยู่อีกวัดหนึ่ง คนละตำบล คนละที่ ไม่ได้ตั้งรวมกัน อ๋อน่าจะอยู่ที่หีบศพ แล้วทำไมถึงมาอยู่อย่างนี้ล่ะ เออไม่จริงครับหลวงพ่อไม่จริง อย่าเชื่อว่าอยู่ที่หีบศพ เวลาจะสวดก็บอก เวลาจะกินข้าวก็บอก มันก็ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละครับ เออแล้วถ้าอย่างนั้น สวดพระอภิธรรมสวดสังคหะแล้วใครจะฟังล่ะคุณคุณไม่ได้อยู่ฟัง หลวงพ่อครับ สวดให้ญาติที่มีชีวิตอยู่ฟัง ผมไม่ต้องการฟังหรอกครับ พวกเรานะจำเอาไว้นะ เมื่อบรรดาญาติโยมจะบอกให้คนตายนะฟังอย่างงู้นฟังอย่างนี้ เออจะฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้นะเรื่องจริง มันเป็นกฎแห่งกรรมอันสำคัญ อาตมารู้เรื่องก่อนแล้ว แล้วเขาก็รายงานว่า หลวงพ่อครับ จิตวิญญาณนี้มันถึงเลยนะครับ แล้วเขายังอธิบายต่อไปอีกเยอะ จนพระปริญญาโทนั่งฟังปากหวอเลย คือผมต้องมาเจริญวิปัสสนา เพราะว่าผมตั้งใจแล้วครับหลวงพ่อ เพราะเวลาในโลกมนุษย์มันมีค่าเสียเหลือเกิน พระปริญญาโทฟัง แล้วก็นั่งนึก โอ้โหอภิโธเอ้ย เรามาบวชเราก็ไม่ได้ขอกรรมฐาน ผีมันยังมาเจริญกรรมฐานเลย วันนั้น พระปริญญาโทปริญญาตรี เลยได้อบรมพร้อมกันไปด้วย อืมมันก็นับว่ามีประโยชน์ดีเหลือเกิน ตอนที่สวดพระอภิธรรมก็น่าจะฟังสักหน่อยนะ มันจะได้กุศล หลวงพ่อครับไม่จริงครับ พระสวดนะคงจะสวดให้ญาติพี่น้องฟังสวด ให้คนเป็นเขาฟัง แต่วิญญาณนั้นก็ไปสู่สถานที่ตนเองต้องการไป คิดดีก็ไปทางที่ดีคิด คิดไม่ดีก็ไปทางที่ไม่ดี แต่กระผมคิดมาก่อนนานแล้วว่า จะมาเป็นวิทยากรที่นี่ แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาปฏิบัติต่อ เพราะว่าคราวที่แล้ว ปฏิบัติเต็มที่ก็เพียงแค่สองคืนเท่านั้น หลวงพ่อครับ กระผมอ่อนใจเหลือเกิน หลวงพ่อหาที่พักให้ผมหน่อย พักที่ไหนก็ได้ หลวงพ่อครับ มีอะไรก็เรียกใช้ผมได้นะ อืมไปดูเถอะนะ กุฏิข้างโบสถ์น่ะล่องไปทางใต้เลยมีที่ไหนว่างก็พักได้ หลวงหลวงหลวงพ่อครับอย่าให้พักกุฏิผมนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ผีหรือไม่ครับ ผมขอพักครับ ผมอ่อนใจเหลือเกิน หลวงพ่อครับ หลวงพ่อทราบไหมครับว่านักศึกษาจะมาถึงที่นี่เมื่อไหร่ หลวงพ่อจรัลหอบเอาเอกสารมาดูแล้วก็บอกว่า ห้าโมงเย็นเขาจะมาทานอาหารเย็นกันที่นี่ เออหลวงพ่อเชื่อผมไหมครับ จะต้องมาดึก อย่างน้อยก็ต้องห้าทุ่ม หรือว่าสามทุ่ม เออคือสามทุ่มอาจจะมาไม่ถึงแน่ เพราะอะไรเหรอ เชื่อผมเถอะครับ เขาจะไปดูเขื่อนจังหวัดตาก แล้วก็พานักศึกษาไปเป็นร้อยกว่าคน กว่าจะมาถึงก็ต้องมืดค่ำครับ ขอหลวงพ่อกรุณาได้บอกแม่ครัวด้วยบอกว่าอย่าเพิ่งทำเลยทำมืดๆเถอะครับ กับข้าวร้อนๆนะดี เขาจะได้ทานอร่อยๆ แหม ผียังรู้ดีกว่าเราอีก ถ้าหากทำตอนห้าโมงเย็นข้าวปลาน่ะบูดหมด หลวงพ่อเชื่อผมเถอะเขาจะมากันดึก เขาจะดูเขื่อนจังหวัดตากก่อน เชื่อผมอย่างเดียวหลวงพ่อ ผมแน่นอนกว่าหลวงพ่อ เออผมอ่อนใจจังผมขอพัก เออหลวงพ่อจะให้ผมพักที่ไหนนะครับเอาอย่างนั้นก็พักตามใจชอบเถอะ แล้วหลวงพ่อก็ชี้ไปที่กุฏิ เขาก็กราบสามหน กราบเสร็จแล้วก็เอาเป้สะพายเดินออกไป ต่อมาถึงวันที่นักศึกษามา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พอ สิบแปดนาฬิกา ไฟฟ้าดับหมดเลย ที่วัดอื่นไม่ดับ ดับที่วัดอัมพวันที่เดียว และตอนนั้นสุนัขในวัดก็ไม่มีเลย แต่คืนนั้น ไม่รู้ว่าสุนัขมาจากไหน หอนยันสว่างเลย นักศึกษามาถึงดึกกว่าหมายกำหนด ตรงตามผีบอกเลย แหมเราทายสู้ผีไม่ได้ เออหลวงพ่อครับ พอเปิดอบรมแล้วผมขอฝากนักศึกษาเอาไว้ ผมจะไปงาน เออ เขาเน่ะไปก่อนเวลา ไม่ตายตรงโน้นจะไปตายที่เขื่อน หากว่าเสียชีวิตที่เขื่อนจะทำให้คณะอบรมมาอบรมไม่ได้ เขาก็เลยให้รถชนเสีย มันสะดวกดี แล้วเขาก็ได้มาก่อน มาคอยอยู่ที่นี่ ก็มีประโยชน์ดี เล่าเรื่องของวิญญาณมารายงานตัวกันเนื่องจากว่า นายวิโรธเขาได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้ว สติเขาจึงดี อาตมาก็ถามเขาที่เขามานี้ว่าปวดมากไหม เออหลวงพ่อครับ แวบเดียวผมก็ไม่รู้เรื่องเลย แล้วผมก็มายืนอยู่อย่างนี้แหละครับ แล้วผมไปพูดกับใครๆเขา เขาก็ไม่พูดด้วย เขาเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นผมนะครับ อย่าลืมนะมันเป็นคนละภพคนละชาติ เออคิดซิว่าเราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ที่ว่างๆนั่งกันเต็มหมดแล้วจะรู้เหรอมันคนละภพ ไม่ใช่สวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดิน อาตมาน่ะตรวจดูแล้ว ขุดลงไปแล้วก็มีสัตว์ไส้เดือนกับกิ้งกือ และถ้าหากว่าสวรรค์อยู่บนฟ้า เมื่อขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศ อาตมาก็พยายามดูนะตอนที่อาตมาไปเมืองจีน อาตมาดูทางหน้าต่าง เอ๊ะถ้าสวรรค์อยู่บนฟ้าแล้ว เมื่อเครื่องบินจะตกมันก็คงจะเรื่องเล็ก เราก็อาศัยเทวดานอนสักคืนจะเป็นอะไรไป แต่อาตมามองเท่าไรเท่าไรก็มองไม่เห็นสวรรค์สักที เพราะฉะนั้น นรกสวรรค์ก็อยู่รวมกับพวกเรานี่แหละ เราไม่ทราบนะ ญาติโยมโปรดจำไว้ด้วย การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ไม่เฉพาะแต่มนุษย์ ผีก็เจริญได้ ยกตัวอย่าง แม่กาหลงมาเจริญกรรมฐานที่วัด เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ด้วยนะ เขานึกจากคำว่าเปรตเป็นเทพ ได้เป็นเทพธิดา ได้ทันทีไม่มีการปฏิสนธิ อยู่ที่วัดนี้นะไม่ใช่ว่ามนุษย์เราจะมาเจริญกรรมฐานเท่านั้น วิญญาณทั้งหลายก็มาเจริญกรรมฐานได้ เทพยดาเจ้าทั้งหลายก็มาเจริญกรรมฐานได้ สละเวลาเพื่อเข้าวัด อย่างน้อยก็ทำให้จิตของเราสงบ บางทีสิ่งที่เราไม่รู้ และได้กระทำไปในสิ่งที่ไม่ดี อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ